สาเหตุที่อยู่ดอน
จัดไปเฮียดงดงผิวผิวลอยลอยนั่นละสวย โอเค ได้เลย ได้เลย โอเค สวยมากนานละ โดงโดงอุ๊บ พี่ทินแรงดี <laughs> ลูกลอยละลิ้วออกไปแล้วนะคะ
ใครมาฝรั่งไว้วะเนี่ย
เอาละเรามาเริ่มต้นใหม่สวยค่ะ ผิวผิวเบาเบา เบาเบาเอาอีกไฟหนึ่งค่ะ สวยนานละสวย จัดไป ดงดง ลอยลอยอ่ะอ่ะได้ไหมอ่ะลูกยังอยู่นานละมีลุ้นมีลุ้น สวยค่ะ อุ๊บ โดงโดง ผิวผิว เบาเบาโหลูกนี้เสีย เสียดายนะคะ จัดไปไฟหนึ่งสวยค่ะ
อยู่ข้างหลังให้
สวยค่ะนานละลูกดีด
ข้างหลัง
ไม่ธรรมดาตัวแปรนานละ
ฮะ
สวย โอเค จัดไปคุณชันชัยสวยดังโดงผิวผิว เบาเบาโห ลอยแล้วเรียกไปหาเท้าไข่เอาหาเท้า น้องเขาใส่ต่อตืด เอาอีกไฟหนึ่งค่ะ สวยค่ะนั่นละ ผิวผิว จัดไปนั่นละรับได้โอ้โห
โอเควันนี้
ไม่อยู่นะคะ
ถอยมาเมื่อวาน เดี๋ยวมึงถอยมากูลองเดินหน้าดูดิ
สวยสวย จัดไป นั่นละโอ้โห
เนี่ยไม่ได้อย่างนี้ไม่มีใครยอกันเลย
ดึงไปเลยดึงเลย นั่นละ สวย สวย ยังอยู่ เอาให้อยู่นะคะจะอย่าหลุดอย่าหลุดโอ้โห เสียดายลูกนี้นะคะ กำลังลุ้นกำลังสนุกเลยค่ะ จัดไปอีกไฟหนึ่งนานละพี่จิตรับช่วงต่อเปิดสารต่อไปดงดง ผิวผิว เบาเบา ลอยลอย ลอยแล้วเรียกไปหาพี่กฤษพี่ สารต่อเนาะ สารต่อนะคะน้อง สวย ออกกำลังกายอ่ะวันนี้ บาสจะเริ่มมาแล้วนะคะ ไปไฟหนึ่งนั่นละจัดไป จัดเต็ม จัดหนักเฮีย เบาๆสวย ผิวผิว นั่นละตีเอาไปเปิดสานต่อไปโอเค สวย ผิวผิว นั่นละสวย อึ๊บลูกนี้ไม่ธรรมดา นั่นละนี่ก็ไม่ธรรมดาสวย ยังอยู่ เอาให้อยู่นะคะ อย่าหลุดอย่าหลุด เอาให้อยู่ค่ะ จัดไป สวย นั่นละสวยค่ะ อึ๊บ สานต่อ นั่นละ <coughs> จัดไป สานต่ออีกไฟหนึ่งโอเค นั่นละ สวย เอาละพี่กิ๊ดก็สวยนั่นละ <laughs> ค่ะ